สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานนะครับกับรายการ Answer is Here นะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งยังคงอยู่ใน AMOS Series ที่เป็น Error ของ AMOS นะครับอ่ะ Error วันนี้คืออะไร วันนี้เราจะมาพูดถึงการที่มีค่าติดลบหรือค่า negative ในจุดที่ไม่ควรจะมีนะครับ เราเริ่มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเอาตรงนี้ก่อนอ่ะเส้นที่คลิกเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับอ่ะเส้นเหล่านี้นี่คือค่าอิทธิพลในแต่ละเส้นทางการพยากรณ์ใช่ไหม เหล่านี้ติดลบได้ มีค่าเป็นลบถือว่าปกติ ก็อย่างเช่นถ้าเส้นนี้ติดลบก็คือ usefulness เพิ่มขึ้น behavior ลดลง usefulness ลดลง behavior เพิ่มขึ้น เราแปลความได้ปกตินะครับแบบนี้ ส่วนตรงอื่นน่ะไม่ควรติดลบ ไม่ว่าจะเป็นตัวค่าน้ำหนัก factor loading เหล่านี้ไม่ควรนะครับ ค่า variance หรือค่า error ของตัวแปรสังเกตตรงนี้ก็ไม่ควร ค่า residual ของตัวแปรแฝงเหล่านี้ก็ไม่ควรนะครับ หลายจุดเลยที่ไม่ควรมีค่าเป็นลบ มีแค่ตรงเนี้ยที่เป็นเส้นพยากรณ์เหล่านี้ที่มีค่าเป็นลบได้ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเกิดค่าเป็นลบแล้ว เราจะจัดการอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้จะแนะนำวิธีการจัดการที่โปรแกรม แต่เหตุผลอยากขอให้เราฟังกันดีๆว่าทำได้ไม่ได้ยังไงนะครับอ่ะก่อนอื่นเรามาสร้างสถานการณ์ก่อนว่าถ้ามันติดลบแล้วจะเป็นยังไง เนื่องจากไฟล์เนี่ยเป็นไฟล์ปกติไม่มีข้อมูลติดลบนะครับ เลยขอสร้างสถานการณ์แบบนี้ว่าเราให้ อาร์ สอง กับ อาร์ สี่ มาเชื่อมกัน ซึ่งตรงเนี้ยเชื่อมกันได้ไหม ได้ แต่ต้องเป็นกรณีเฉพาะกรณีพิเศษ ที่จะหาเหตุผลว่าทำไมค่า error ของตัวแปรแฝง attitude กับค่า error ของตัวแปรแฝง actual ถึงสามารถเชื่อมโยงกันได้ จึงเป็นเหตุผลพิเศษที่ต้องหามารองรับ แต่โดยปกติแล้วไม่ควรนะครับ ดังนั้นเวลาเราทำ เอ็ม ไอ ไอ้ตรงเนี้ยถ้ามาแนะนำก็ไม่ควร ไม่แน่ใจว่ามีคลิปเก่าๆที่พูดถึงไหมในเรื่องการปรับ เอ็ม ไอ นะครับ แต่ถ้ามีนะไม่ควร อย่างเช่นอาจจะมีคำแนะนำว่าให้ อาร์ สาม เชื่อมกับ อี สิบสี่ ตรงนี้ก็ไม่ควร เพราะมันเป็นคนละจุดเป็นคนละส่วนมันมันมันไม่ได้ใช่ไม่ไม่อยากอธิบายให้เยอะ แต่ว่าเอาเข้าใจว่าให้มันจำง่ายๆว่าไม่ได้ เชื่อมได้แค่ภายใน องค์ประกอบตัวเองแบบนี้ สาม กับ ห้า แบบนี้ หก กับ แปด อย่างนี้ อยู่ในองค์ประกอบตัวเองอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าไปเชื่อมกับตัว residual ของตัวแปรแฝงเนี่ยไม่ได้นะครับ ไม่ ไม่ควร อ่า โอเค เรากลับมาตรงนี้ <coughs> นี่คือสถานการณ์ที่สร้างขึ้นมา ให้ อาร์ สอง กับ อาร์ สี่ มาเชื่อมกัน ซึ่งจริงๆไม่ควรนะครับ ย้ำหลายรอบว่าไม่ควร อ่ะ เรามาลอง เรามาลองรันผลดู นะครับ ปุ๊บ รันผลออกมาแล้ว อ่ะ ดูที่ค่า standard จะพบว่าตัวอันนี้ได้จุดศูนย์หก เราก็ถือว่าตัวเนี้ยมันคือค่าอำนาจการพยากรณ์ ถูกไหมอ่ะ จุดนี้ใช่ไหม จุดสองหก เนี่ยก็เป็นอำนาจการพยากรณ์ของ usefulness จุดสามศูนย์ ก็เป็นของ behavior จุดสองสาม ก็เป็นของ attitude แล้วก็จุดศูนย์หก ลบจุดศูนย์หก ก็เป็นของ actual ดังนั้นตรงเนี้ยมันไม่ควรเป็นลบ อย่างที่บอกไปนะ เส้นอิทธิพลพยากรณ์เป็นลบได้ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นลบไม่ได้ ไม่ควรเป็นลบ แล้วเหตุใดมันจึงเป็นลบล่ะ ก็สถานการณ์ที่เราสร้างขึ้นมาไง ว่าให้ อาร์ สอง กับ อาร์ สี่ มาเชื่อมความสัมพันธ์กัน ทีนี้สมมุติถ้าสถานการณ์อย่างเงี้ย วิธีการคือเราก็ต้องไปลบใช่ไหม ลบตัวนี้ออกปุ๊บ มันก็จบ แต่โอเค มัน มันไม่ใช่ในกรณีศึกษานี้ เพราะเรากำลังสร้างสถานการณ์ขึ้นมา ย้ำอีกทีว่าสถานการณ์ความเป็นจริงไม่ควรมาเชื่อมกัน ดังนั้นถ้าไม่เชื่อมกันแล้วมันยังติดลบ อันนี้แหละคือปัญหา โอเค เราค้างตรงนี้ไว้นะครับ โชว์เป็นแบบ standard ใดอ่ะ เรามาคุยกันตรงนี้ก่อน แนวทางที่หนึ่งในการแก้ ต้องกลับไปเช็คก่อน ข้อมูลดิบมีปัญหาอะไรหรือไม่ เช่นอาจจะคีย์ผิด อ่ะ สมมติตรงนี้ บอกว่ามั่นใจไม่คีย์ผิดแน่นอน ช่วง scale range ต่างๆเนี่ย มันเป๊ะ โอเค ข้ามไป เป็นข้อที่สอง ข้อที่สอง อาจจะเป็นปัญหาเรื่อง multicollinearity ก็คือมีความสัมพันธ์กันเองมากเกินไป เป็นไปได้ทั้ง attitude สัมพันธ์กับ actual เยอะเกิน หรือ attitude ไปสัมพันธ์กับตัวแปรอื่นๆ มากเกินไป เลยทำให้พลังที่จะส่งไปยัง actual เนี่ยมันเยอะเกินนะครับ อ่ะ เราลองดูนะ ตรงนี้เห็นตัวเลขไหม จุดเจ็ดแปดนะครับ สมมตินะ เราลองดู ลบตรงนี้ออกให้เป็นปกติ อยู่ที่จุดสองเก้า เห็นไหม มันมีความเป็นปกติตัวเลขของตัวเลข คือมันไม่ได้เยอะจนเกินไป แต่พอเรามาสร้างสถานการณ์ให้ตรงนี้มันสัมพันธ์กัน ใช่ไหมครับ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ อ่ะ ค่ามันก็เลยสูงมาก ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเรื่อง multicollinearity ก็ต้องกลับไปเช็คข้อมูล อาจจะไปรัน correlation ดู ไปรัน regression ดูพวก วี ไอ เอฟ tolerance เหล่านี้ว่ามันเป็นปัญหา multicollinearity หรือไม่นะครับ นั่นคือวิธีการแก้ที่ ถูกต้องใช้คำว่าถูกถูกต้องตามข้อมูลที่เป็นน่ะเราจะไป delete case ไปจัดการข้อมูลยังไงก็ได้ adjust ยังไงก็ได้ เพื่อให้มันไม่เป็นปัญหาเหล่านี้ แล้วก็เอากลับมา run ปกติ นี่คือที่มาที่ไปของของเหตุผลของการที่ค่า R square ตรงนี้ติดลบ แต่วิธีการ adjust ที่โปรแกรม เราทำในกรณีที่มันไม่มีหนทางแล้ว สมมตินะ สมมติ ข้อมูลดิบเราก็โอเคแล้วอะสกรีนเรียบร้อย ไม่มี outlier multicollinearity ก็ไม่มีทุกอย่างมันดูปกติ ค่าอื่นๆก็ผ่านหมด วี เอฟ ก็ผ่านอะไรก็ผ่านไม่มีปัญหาเลย แต่ทำไมตรงนี้ยังติดลบ โอเค เราอาจจะลองมา adjust ที่โมเดลดูบ้างนะครับ ซึ่งการ adjust ที่โมเดลต้องระวัง ย้อนความสั้นๆแบบนี้ก่อนว่า SEM เนี่ยมันเปิดกว้างอยู่แล้ว สามารถจะไป adjust ค่านู่นนี่นั่นอะไรได้เยอะแยะมากมาย มันขึ้นอยู่กับผู้วิจัยที่จะตัดสินใจว่าเราจะ adjust มันหรือไม่ ถ้าเราตัดสินใจว่าจะ adjust แล้ว และเรามีเหตุผลเพียงพอที่จะ adjust มันได้ เราตอบคำถามได้ โอเค เราทำกัน อันนั้นในกรณีนี้คลิปนี้จึงพูดในวิธีการของโปรแกรมนะครับ แต่เหตุผลว่าได้หรือไม่ได้ อาจจะต้องไว้โอกาสหน้ามาคุยกันเพิ่มเติมนะครับอ่ะมาต่อตรงนี้ ทีนี้พอเรามาเลือกดูที่ unstandardized ใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าตัวเนี้ยค่า correlation ตรงเนี้ยมันติดลบ มันก็เลยส่งผลให้สูงด้วยเนาะ แต่เราจะดูตรงนี้ ต้องดูตรงนี้ด้วยอ่าอันนี้เป็นค่า error ของ อาร์ สี่ นี่คือค่า error ของ อาร์ สอง ใช่ไหมครับ ดู error ตัวอื่นนะ จุดสามสองจุดสี่เจ็ดจุดหกเก้า อาร์ สอง ยังเป็นบวก แต่ อาร์ สี่ เป็นบวกใช่ไหม แต่มันเกินหนึ่ง คือมันสูงมาก ถามว่าเรานำเสนอเป็น unstandardized เนี่ย แล้วมันเกินหนึ่งได้ไหม ได้โดยโดยปกติโดยหลักการมันได้ แต่ว่าอย่าลืมมันคือ R square ตรงนี้มันคือ error ตรงนี้มันก็ไม่ควรสูงอะใช่ไหมครับ วิธีการก็คือเราจะมา adjust ที่ตัว อาร์ สี่ แล้วไปที่ parameter แล้วไปกำกับค่า variance สมมุติเอา basic เลยคือ ศูนย์จุดหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็ปิด แล้วก็รันใหม่ อ่ะ มาดูผลกันนะครับ ปุ๊บ ไปที่ standardize จะเห็นว่าค่า R square ของ actual เป็นบวกแล้วจุดหนึ่งศูนย์กลับมาเป็นปกติแล้ว แต่ตรงเนี้ยมันยังลบเหมือนเดิม ซึ่ง เราไม่ได้ไปแก้ไขอะไรมันตรงนั้น เพราะมันคือค่า correlation ซึ่งมันติดลบได้ ถูกไหมอย่างที่เกริ่นไป แต่ค่า R square มันติดลบไม่ได้นะครับ ดังนั้นประเด็นของคลิปเนี่ยอยากจะสื่อว่า ถ้ามันเกิดค่า negative ในจุดที่ไม่ควร สิ่งแรกที่ต้องทำคือเช็คข้อมูล ลองไปดูว่ามี outlier ไหม ไปสกรีนอีกรอบนึง ไปดูเรื่อง multicollinearity นี่คือสิ่งที่ควรทำก่อน และขั้นที่ สอง ถ้ายังไม่ได้ค่อยมาขั้นที่ สอง ก็คือการมา adjust ที่ตัวโมเดล ซึ่งวิธีการ adjust ก็คือเข้าไป double click ที่ตัวที่เราจะ adjust นั่นคือเราต้องตัดสินใจ เหตุผลทำไมต้องเป็น adjust ที่ เอ สี่ อ่าที่ อาร์ สี่ ทำไมไม่มาที่ อาร์ สอง ทำไมไม่ไปที่ actual system เลย แบบนี้ ทำไมต้องมาเลือกที่ อาร์ สี่ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องตัดสินใจเลือกอธิบายนะครับ อันนั้นเหตุผลตรงเนี้ยบางครั้งมันก็ไม่มีเหตุผลนะนึกออกไหมครับ คือ คือด้วยความที่ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ขอใช้คำนี้ก่อนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่ทำได้ ดังนั้นถ้าจะทำต้องมีเหตุผล เลยไม่อยากขออธิบายว่าเหตุผลอะไรบ้างที่เราจะอ้างได้ในการมา adjust ตรงนี้ แต่เราสามารถไปแก้ไขข้อมูล ไป screen Data ไปดูว่าตรงไหนมีปัญหาแล้วเราไปสกรีนข้อมูลทิ้ง ก็ย้อนกลับไปวิธีการสกรีนข้อมูล จะตัดเคสทิ้ง จะแทนค่า เอาค่าเฉลี่ยมา จะมา imputation อะไรก็แล้วแต่ตามหลักการ เราสามารถไปจัดการตรงนั้นได้หมดเลย แต่ adjust ที่โมเดลเป็นสิ่งที่พึงระวังในการทำนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะ อาจจะไม่ได้สั้นนะ มีสักอาจใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับต่อยอดไปสู่การ action อื่นๆ ถ้ายังจำได้ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ คลิปเก่ามีสอนเรื่องอะไร เช่นตรงนี้ reference variable ที่มากำกับให้เป็น หนึ่ง ก็วิธีการเดียวกันนะครับ หรือจะเป็นการ fix ตัวเลขอื่นๆ ในจุดๆอื่นก็ได้นะอ่าโอเคงั้นก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับก็อย่าลืมติดตามในทุกๆช่องทางของ SmartResearchThai นะครับ แล้วก็คลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ